จะกินดีๆหรือให้พี่ป้อน เอาผ้าห่มออกพี่เช็ดตัวไม่ถนัด ไม่เด็ดขาดใครเขาจะเอาออกกัน มาทำตาม มันก็เห็นกันหมดอะดิ ถึงจะเป็นผู้ชายด้วยกันก็เถอะ ไม่อยากให้เห็นเว้ย แล้วยิ่งเป็นในคนอย่างพี่ไนท์ด้วย ยิ่งไม่น่าไว้ใจเลย ไม่เอา ผมเช็ดเอง ผมดึงผ้าขนหนูผืนเล็กมาจากมืออีพี่ไนท์ที่ตอนนี้ทำหน้านิ่งมากจนผมเริ่มกลัว พี่เช็ดให้ไม่ต้องเขิน พี่เห็นหมดแล้ว พี่ไนท์ตอบหน้าตาเฉยไม่เขินอายกับเรื่องนี้เลย ต่างไปจากผมที่หน้าแดงเถือก ที่อีตอนบอกชอบนะ มาเขิน เธอหน้าผมทำเอง โอ๊ย เชี่ย เจ็บชิบ พอผมขยับเท่านั้นแหละ รู้ซึ้งเลยว่า ไม่ยอมพลาดท่าอีพี่ไนท์อีกแล้ว เห็นปะ แล้วยังจะมาอวดดีอีก พี่ไนท์แย่งผ้าเช็ดตัวไปจากมือของผม แล้วเอาไปชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดตัวให้ผม สุดท้ายผมก็นอนนิ่งๆให้พี่แกเช็ดอยู่ดี พอหลังจากที่พี่ไนท์เช็ดตัวให้ผมเสร็จ ก็หายออกจากห้องไปนานสองนาน กลับมาพร้อมกับข้าวต้มในมือ พี่เขาเอามาทำไมวะ สงสัยจะหิวข้าวมั้ง พี่ไนท์ใช้ช้อนตักข้าวต้มในชามขึ้นมาเป่าได้สักพัก แล้วก็มาจ่อที่ปากผม กินข้าวซะจะได้กินยา ผมงับข้าวจากช้อนที่ร่างสูงป้อนให้อย่างโดยดี ถึงจะขัดขืนไปสุดท้ายก็คงเหมือนเดิม อิ่มแล้ว กินได้สักสองสามคำ ก็อิ่มขึ้นมาไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเลย อีพี่ไนท์มองผมเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาวางชามข้าวลงบนโต๊ะข้างเตียงแทน งั้นก็กินยาต่อ อะ พี่ไนท์ยื่นเม็ดยาขนาดใหญ่มาให้ผม ที่ตอนนี้อยากจะร้องไห้เต็มทน ผมว่าผมยังอยากกินข้าวอยู่อะ ยังไม่อิ่มเลย ยอมกินข้าวต่อก็ได้นะ ถ้าไม่ต้องกินยา ยอมอ้วกครับ งั้นกินข้าวต่อ พี่ไนท์ป้อนข้าวให้ผมต่อ ซึ่งผมก็กินด้วยความผะอืดผะอม และแล้วก็หมดสักที อ่ะ กินยาต่อ โอ๊ย อีพี่ไนท์ คนเขาอุตส่าห์กินข้าวหมดชาม ยังจะต้องมานั่งกินยาอีกนะ ผมส่ายหน้าเม้มปากแน่น ทำท่าทางจะร้องไห้ ไม่ใช่เด็กนะ แต่ไม่ชอบกินยา จะกินดีๆหรือให้พี่ป้อน ไนท์พูดเสียงดุใส่ซันที่ไม่ยอมกินยาที่เขาเอามาให้ ซันก็ยังส่ายหน้าไปมาไม่ยอมหยุด อยู่อย่างนั้น ร่างสูงถอนหายใจออกมาก่อนที่จะเอายาใส่ปากของตนเอง ผมมองการกระทำของอีกคนอย่างสงสัย หรือผมจะไม่ต้องกินแล้ว ในเมื่ออีพี่ไนท์กินไปแล้วอะ ร่างสูงดึงลำคอของร่างบางเข้ามา ทำให้ริมฝีปากของร่างสูงประกบเข้ากับริมฝีปากของร่างบาง ไนท์ใช้ลิ้นดุนยาในปากส่งไปให้ปากของซัน และถอดริมฝีปากออกมาส่งน้ำให้ซันดื่ม ก็แค่เนี้ย แล้วไนท์ก็เดินถือชามออกไปข้างนอก เหลือไว้แต่ซัน ที่นั่งอึ้งกับเหตุการณ์อยู่ จูบ พี่ พี่ไนท์จูบผมอีกแล้ว โอ๊ย โดนเข้าอีกแล้วกู หลังจากวันนั้นพี่ไนท์ก็ไปรับไปส่งผมทุกวัน แถมผมยังต้องไปอยู่ที่คอนโดของพี่ไนท์อีกด้วย เสร็จยังซัน เดี๋ยวไปสายนะ พี่ไนท์เรียกผมที่กำลังอาบน้ำอยู่อย่างสบายใจ วันนี้ไม่มีเรียนนี่นา แล้วพี่ไนท์จะพาไปไหนล่ะเนี่ย พี่จะพาไปบ้าน ฮะ บ้านเหรอ นี่ผมได้ยินไม่ผิดใช่ปะ จะได้กลับบ้านแล้วสินะ ผมรีบปิดน้ำจากฝักบัว แล้วหยิบผ้าขนหนูมาพันตัวเอง แล้วเดินออกจากห้องน้ำทันที จริงนะครับ ผมรีบวิ่งด้วยความดีใจ แล้วผลักออกมา หายากมากที่จู่ๆพี่แกจะกลับบ้าน ตั้งแต่วันนั้นอีพี่ไนท์ก็ไม่ยอมปล่อยให้ผมห่างตัว ไปไหนก็ตัวติดตลอด บ้านช่องก็ไม่ได้กลับ แถมเพื่อนไม่ได้ไปเที่ยวด้วยเลย อีพี่ไนท์มองมาที่ร่างกายของผมตาไม่กระพริบ มองอะไรของเขานะ ว่าแต่ เอ๊ะ ทำไมมันเย็นๆวะ แอร์ก็ไม่ได้เปิด ผมก้มมองตามสายตาของพี่ไนท์ก็ปรากฏว่า เฮ้ย หยุดมองนะ ผ้าหลุดไปตอนไหนเนี่ย ผมรีบเอามือมาปิดส่วนล่างอย่างเร็ว อีพี่ไนท์ก็มองอยู่ได้ คนเขาอายเป็นนะเว้ย บอกว่าอย่ามองไง พี่ไนท์หันไปสิ ซันก้มหยิบผ้าขนหนูมาปิดส่วนล่างไว้เหมือนเดิม แต่หน้าก็ยังแดงไม่หาย พี่ว่าเรายังพอมีเวลานะ ไนท์เดินย่างกายเข้ามาหาซันด้วยท่าทางที่เจ้าเล่ห์ มีเวลาอะไร ซันงงกับคำพูดของไนท์ แต่ด้วยความสัญชาตญาณทำให้ซันถอยหนี ร่างสูงของไนท์ไปจนติดขอบเตียง ก็ออกกำลังกายยามเช้าไง พูดจบไนท์ก็กระตุกยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ มาแก้ผ้าอ่อยกันขนาดนี้ มีหรอที่คนอย่างเขาจะปล่อยให้หลุดมือ เสียของหมดกันพอดี <laughs> ผมนั่งอยู่บนรถของพี่ไนท์ที่ตอนนี้หันหน้ามองทางอยู่ แต่ก็ไม่วายหันมามองผมบ้าง เสียเหงื่อแต่เช้าเลย ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยไปหมด อีพี่ไนท์ก็ไม่รู้ไปอยากมาจากไหน เอากันแต่เช้า พลังงานหายเรียบ คนแค่ผ้าหลุดยังจะเล่นซะเข่าทรุด ถ้าแบบนี้บ่อยๆ ผมไม่ไหวแน่ มีหวังนอนตายอยู่ในห้องแน่นอน ไม่มีแรงออกไปไหน เหนื่อยก็นอนก่อนเดี๋ยวพี่ปลุก พี่ไนท์ลอบมองผมหลังจากที่ติดไฟแดงอยู่ เมื่อได้ยินอย่างนั้นมีหรอที่ผมจะรอช้า ปรับเอนเบาะให้นอนลงเพื่อให้งีบได้สบายขึ้น ผมหันไปมองที่ข้างกายที่ตอนนี้หลับไหลเข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้ว เมื่อเช้าร่างบางเล่นเอาซะอดใจไม่ไหวเลย เห็นก็สงสารอยู่หรอก แต่ก็นะ อยากทำให้ผมรักหลงทำไมล่ะ ยังไงซะผมก็จะไม่มีวันปล่อยเด็กนี่ไปให้ใครเด็ดขาด เพราะผมถือคติที่ว่า รักก็ต้องครอบครอง ตอนนี้ก็จบกันไปแล้ว สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ